โอ้โห M&M แต่ฉันได้เล็กที่สุดอีกแล้ว ส่วนฉันได้ขนาดใหญ่มหึมา ลูกกวาดของฉันก็ไม่เล็กเหมือนกันแหละ เงียบเลยได้เวลาลองแล้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้น มันคืออะไรอะ เราต้องกินด้วยมือแบบนี้งั้นเหรอ ฉันคิดว่ามันน่ารักดีออก เห็นด้วยเลยมันเจ๋งมาก เห็นด้วยเป็น challenge ที่สนุกจังเลย เอาล่ะฉันต้องคิดวิธีหยิบลูกกวาดเล็กๆนี้ให้ได้ แต่ว่าฉันรีบร้อนมันจับไม่ได้อะ ใช่แล้ว ฉันต้องค่อยๆทำอย่างระมัดระวัง แบบนี้แหละ เอาไม่นะมันหล่นลงไปแล้ว ให้ตายแล้วเราต้องนานนะ ลูกกวาดของฉันใหญ่กว่าเยอะ เพราะงั้นฉันกินได้โดยไม่มีปัญหา แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูนั่นสิ ข้างในมีเยอะมากเลย เราสามารถเอาขนมใส่แก้ว แล้วก็เติมนมลงไปได้ ลองคิดดูสิมันจะเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยแค่ไหน ตอนนี้แค่ต้องคนให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้อร่อยจังเลย อย่างที่ฉันคิดไว้ ส่วนฉันได้ลูกกวาดใหญ่เกินไปหน่อยอะมันยากที่จะยกด้วยซ้ำ โอ้ย โอ้ยแข็งจังเลยทำไงดี จริงด้วย มีแค่ทางเลือกเดียว ทุบลูกกวาดด้วยกำปั้นของฉัน เฮ้อเป็นไงล่ะแต่ยังไม่พอนะต้องทำมันเป็นเศษเล็กเศษน้อยเอาไปเลย ตอนนี้ก็สามารถกินได้ แต่ยังไงล่ะยังมีมือเป็นอุปสรรคอยู่อะนี่แมนดี้ช่วยหน่อยสิ ก็ได้ทำไมไม่ช่วยเพื่อนล่ะ กินให้อร่อยนะ โอ้ขอบคุณ โอ้ ฉันเบื่อแล้วอะ โอ้ พวกเธอฉันรับได้ในที่สุดเย้ โอ้เราดีใจด้วยนะบริตนี่ในที่สุด
Wow!
ครั้งนี้ฉันโชคไม่ดีเลย ฉันได้เครื่องกดหมากฝรั่งที่จิ๋วที่สุด แต่ฉันมีเครื่องกดหมากฝรั่งอันใหญ่ ใหญ่เหรอเธอเห็นกับฉันหรือยังอะ โอ้ดูนั่นสิ แต่เหรียญอยู่ที่ไหนกัน โอ้ดูเหมือนว่ามันจะมาแล้ว เหรียญเล็กๆกับเครื่องเล็กๆของฉัน แต่ฉันต้องขนมออกมาอย่างระมัดระวังด้วย มันเล็กเกินไป มาทำกันเลย แหนบเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ ถึงมันจะเล็กแต่อร่อยสุดๆแถมยังเป่าลูกโป่งได้ด้วยดูนั่นสิ ใช่เจ๋งเลย สาวๆตอนนี้ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันจะกินหมากฝรั่งของฉันง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องการแหนบอะไรทั้งนั้นด้วย ว้าว นี่มันเจ๋งมากเลย อ๋อ แต่ว่าไม่นะตอนนี้หน้าฉันเหนียวไปหมดเลยอะสกปรกที่สุด โหให้ตาย ตอนนี้มันติดมือฉันด้วย ไม่ ฉันไม่เคยเห็นอะไรน่าขยะแขยงเท่านี้มาก่อนเลยอะ ช่างเธอ ได้เวลาของฉันกินหมากฝรั่งแล้ว ของฉันใหญ่กว่าของพวกเธอทุกคน ดูสิ เหมือนลูกโบลิ่งเลย แต่ว่าเราไม่สามารถกินมันได้ในคำเดียวนะสิ คงต้องใช้เวลาสักหน่อย ฉันนึกไม่ออกเลยมันจะเป็นลูกโป่งที่ใหญ่แค่ไหน มาดูกัน โอ้มันใหญ่มาก ใหญ่เกินไปแล้ว โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าเราเสียเธอไปแล้ว ช่วยด้วย ฉันมีไอเดียแล้ว มายิงหมากฝรั่งใส่เธอกันเถอะ มันจะเป็นเหมือนกระสุน และแบบนี้ฟองสบู่จะแตก เอาไม่นะ ไม่น่าทำแบบนั้นเลย อ้าย เจ็บจัง ทำไมเธอถึงทำแบบฉันแบบนี้อะ แต่ตอนนี้เธอกลับมาแล้วนะ เอาไม่นะนูเทลล่าจิ๋วอะ นูเทลล่าจะแย่ได้ยังไงล่ะดูสิมันใหญ่มากด้วย จริงด้วยของฉันใหญ่ที่สุด เอาล่ะคนโชคดีน้อยสุดลองก่อนมันดี ได้เลยฉันจะไม่กินนูเทลล่าเฉยๆนะ ฉันจะทำมันบนขนมปังปิ้งชิ้นเล็กๆในครัวเล็กๆแบบนี้ น่ารักมากเลยดูสิ เห็นไหมล่ะตะมุตะมิ และแน่นอนไม่สงสัยมันต้องอร่อยเกินบรรยาย พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นก็ทาลงไปบนขนมปัง เหมือนอย่างที่คิดเลยอร่อยมาก โอ้น่าเสียดายหมดแล้วอ่ะ อีธาน ตอนนี้เธอลองได้แล้ว โอ้ได้เลย ฉันโชคดีมาก เพราะนูเทลล่าของฉันไม่เพียงแค่ใหญ่เท่านั้น แต่เป็นรสราสเบอร์รี่ด้วยนะ รู้อะไรไหมวิธีที่ดีที่สุดในการกินนูเทลล่าต้องทำยังไง ต้องกินด้วยนิ้วยังไงล่ะ ทำไมต้องใช้ช้อนด้วย โห ใช่แล้ว ใช้มือทั้งมือไปเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะมือของฉันไม่นะ โอ้แมนดี้ช่วยฉันด้วยช่วยที โอ้ได้เลยเลื่อยไฟฟ้าก็พอแล้ว โอ้เลื่อยไฟฟ้าอะไร แค่ใช้มือก็พอ โอ้ขอบคุณนะบริตนี่ แมนดี้มือหลุดแล้วล่ะ ก็ตามนั้นนะบริตนี่ตาทะลองแล้ว โอ้ได้เลยมาดูกัน ไม่มีวิธีไหนดีกว่าการกินนูเทลล่าด้วยมือแล้วฉันเห็นด้วย แต่ว่าฉันมีเยอะเกินไป ใช่แล้วดีมาก ฉันว่า ฉันต้องการใช้กระบวย มาลองกัน อร่อยจังเลย รู้อะไรไหม ฉันไม่ต้องการกระบวยแล้ว ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น โอ้ใช่ นี่มันไม่งามเลย หน้าของเธอเต็มไปด้วยนูเทลล่า แล้วไงล่ะตอนนี้ฉันก็อร่อยเหมือนกันไง ให้ตายฉันได้กระป๋องที่เล็กที่สุดเลยอ่ะ นี่มันของจริงใช่ไหมเนี่ย แต่ฉันโชคดีกว่าหน่อยได้กระป๋องกลางๆโอ้โห ส่วนฉันได้กระป๋องที่ใหญ่ที่สุดเลยอะ แถมตรงนี้ยังมีก๊อกน่ารักน่ารักด้วยงั้นฉันเริ่มก่อนนะ เพราะฉันได้ขวดที่เล็กที่สุดจะดื่มมันอย่างรวดเร็ว ถ้าฉันเปิดมันได้อะนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้แล้วถ้าลองบีบดูล่ะ โอ้เจ๋งน้ำพุ่งแล้ว รับได้แต่ว่ามีแค่2 หยดเอง เอาล่ะฉันดื่มหมดแล้วใครต่อ งั้นก็ฉันเอง การดื่มเป็นงานที่ง่ายที่สุดแต่ว่าต้องเปิดฝาก่อน ให้ตายเรื่องแบบนี้เกิดกับฉันเท่านั้นแหละ จุกมันหลุดออกมาแล้วต้องเปิดกระป๋องแฟนต้าได้ยังไงอะ งั้นลองใช้ฟันดู จะได้หรือเปล่านะ ใช่ดูเหมือนจะได้ผล พร้อมแล้ว ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ฟันที่แข็งแรง ตอนนี้ฉันจะดื่มแฟนต้า อร่อยจังเลย โซฟีรออะไรอยู่เธอดื่มได้แล้ว โอ้เย่โอ้เย่ ฉันมีกระป๋องใหญ่ยักษ์มาก และเจ๋งด้วยที่มีก๊อกแบบนี้ แต่ก่อนอื่นต้องหาสิ่งนั้นก่อน ใช่แล้วตอนนี้ฉันมีแก้ว โอ้แล้วเมื่อไหร่อ่ะ อีกนานแค่ไหนงั้นก็มาเป่าฟองสบู่กันก่อนแล้วกัน สวยจัง ยังไม่เสร็จอีกเหรองั้นช่างเถอะมาเล่นต่อดีกว่า แล้วตอนนี้ให้ตาย แต่ว่าเฟนต้าไม่เต็มสักทีงั้นต้องเปิดให้สุดเร็วเข้า โอ้ เหมือนฉันจะรุนแรงเกินไปอ่ะ อ๋อ สาวๆระวังคลื่นแฟนต้าถล่ม ตอนนี้ฉันจะอุดรูเอง แบบนี้ ไม่รู้จะทนได้แค่ไหนนะ แต่ว่าแฟนต้าอร่อยมาก โอ้เยี่ยมไปเลย แล้วมีอีกไหมอ่ะ หมดแล้วเหรอฉันดื่มหมดแล้วจริงๆ เป็นไง ครั้งนี้สาวๆได้ไอศครีมแสนอร่อย ฉันเห็นว่าทีน่ามีความสุขสุดๆเธอได้อันใหญ่มาก และแน่นอนแคนดี้ได้โคนธรรมดาเจ๋งและโซฟีไม่โชคดีเท่าไหร่ ไอศครีมจิ๋วจนมองไม่เห็นแน่ โซฟีขี้แพ้ แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ โซฟีฉันแนะนำให้เอาแว่นขยายออกไปเพราะแสงจากดวงอาทิตย์จะทำลายไอศครีมของเธอ โอ้ไม่นะมันหายต่อไปต่อหน้าต่อตาเราแล้ว โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับไอศครีมตัวน้อยของฉัน มันละลายหมดแล้วให้ตาย แต่ว่าก็ไม่ได้อร่อยน้อยลงเลย ตอนนี้แคนดี้ตาเธอ ใช่แน่นอน ฉันอยากกินไอศครีมสุดๆฉันต้องการมันจริงๆตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนชุดเป็นเชฟและทำโคนที่สวยงามและอร่อยที่สุดให้ดู ตอนนี้เรามาเพิ่มวิปครีมกัน sprinkle หวานๆ และก็ป๊อกกี้ด้วย
Wow!
และช็อกโกแลตอีกชิ้นหนึ่ง เสร็จแล้ว โอ้เจ๋งอ่ะ งั้นตอนนี้ก็มากินได้สตรอเบอรี่ และไอศครีมรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่สุดยอดไปเลย พวกเธอยังมองฉันอยู่อีกเหรอช่างเถอะ งั้นฉันเริ่มแล้วใช่ปะ โอ้ในที่สุด ฉันชอบไอศครีมมากๆและดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน มันอร่อยเกินบรรยายอะ ฉันชอบมันมากๆ เธอกินไอศครีมไม่ตลกจังเลยอะ โอ้โหแต่ว่าฉันว่ามันตลกกว่าเดิมสินะ สาวๆฉันติดนะช่วยด้วยเอาวัฟเฟิลที่ชั่วร้ายออกไป โอ้เธอเป็นไงฉันหนาวอะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงแคนดี้เอาขวานไปนะเราต้องจับพวกที่หน้าออกมา มันได้ผลนะ ขอบคุณนะ ว้าวนั่นมันมาร์ชเมลโล่เจ๋งโซฟีได้มาร์ชเมลโล่ขนาดธรรมดา และทิน่าได้มาร์ชเมลโล่เล็กจิ๋ว แต่ไม่ต้องเสียใจยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ต้องอย่างนี้สิแคนดี้ฉันไม่รู้เลยว่ามีมาร์ชเมลโล่ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ แล้วก็จะเริ่ม ฉัน มาร์ชเมลโล่เล็กจิ๋วขนาดนี้ไม่เกินแรงฉันหรอก เอาไม่นะมาร์ชเมลโล่อย่าหล่นไปไหนฉันจะจับ ได้ยังไงอะมันตกลงไปในถังขยะ แต่ไม่เป็นไรจ้างมันออกมา โอ๊ยเลอะเทอะไปหมดแล้วอะมันทั้งเละแล้วก็สกปรกด้วยแต่ฉันมีไอเดีย ฉันจะทำความสะอาดมันด้วยผ้า จากนั้นก็แหนบ และที่สำคัญคือต้องแปรงให้สะอาด และขั้นตอนสุดท้ายฉีดน้ำล้างให้สะอาดมากเลย ดูนี่สิมันดูน่ากินกว่าเดิมซะอีกนะ อร่อย และใครต่อ ฉันเองในที่สุดฉันก็ได้กินมาร์ชเมลโล่สักที แต่วิธีการกินก็คือต้องทำน่าสนใจมากยิ่งขึ้น วางมันลงไปในโกโก้ร้อน ใช่แล้วมันเป็นชิ้นใหญ่และก็ดูน่ากินมากขึ้นด้วย เอามันออกมาจากแก้วดูสิมันเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันได้ผลงั้นตอนนี้ฉันต้องการแก้วที่ใหญ่กว่าเดิม สงสัยจังครั้งนี้จะได้ผลไหม โอ้โห มาร์ชเมลโล่รสโกโก้มันขนาดใหญ่กว่าเดิมสักนิดเนี่ย ต้องเอามันออกมาเลยเข้า สาวๆดูนี่สิ ฉันได้มาร์ชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วอะ ทั้งน่ารักและก็หนักมากด้วยโอ้ไม่ไม่นะ เป็นไปได้ยังไงมาร์ชเมลโล่รสโกโก้ของฉันมันกลับสู่ขนาดปกติแล้วอะ แต่ยังไงมันก็อร่อยอยู่ดีแหละ หมดแล้ว แคนดี้เธอสามารถกินเจ้ายักษ์ของเธอได้ ในที่สุดมาร์ชเมลโล่นี่มันเจ๋งมากทั้งเด้งดึงและก็นุ่มนิ่ม แต่ว่าเล่นพอแล้วได้เวลากิน อร่อยเกินบรรยาย พวกเธอหัวเราะอะไรกันน่ะ เอาไม่นะ เมคอัพของฉันและมาร์ชเมลโล่หมดเลย งั้นฉันจะเอามันกลับมา เป็นไงสวยเหมือนเดิมพวกเธอคิดว่าไงล่ะ แคนดี้ไม่อยากให้มันอารมณ์เสียนะแต่โอ้ไม่นะเมคอัพสุดสมบูรณ์แบบของฉันพังหมดเลย ทั้งหมดเป็นเพราะมาร์ชเมลโล่โง่ๆฉันไม่กินมันแล้ว
แพนเค้กฉันชอบ แต่ฉันได้ชิ้นที่เล็กที่สุดในโลกเลยอะ แต่น้ำผึ้งขวดใหญ่มาก ส่วนฉันได้แพนเค้กปกติและก็น้ำผึ้งปกติด้วย ส่วนฉันได้แพนเค้กชิ้นใหญ่ แต่น้ำผึ้งขวดเล็กจิ๋วเลยอะ ได้ไงกัน สาวๆไม่ว่าใช่ไหมฉันจะเป็นคนแรกอะ งั้นก็เยี่ยมมาลองกันเลยราดน้ำผึ้งเล็กน้อยบนแพนเค้ก ฉันคิดว่าเท่านี้พอแล้ว อะไร แล้วแพนเค้กของฉันอยู่ที่ไหนอะ โอ้มันอยู่ในนี่เอง งั้นมาลองแพนเค้กที่เล็กที่สุดกันเลย บอกตรงๆฉันไม่ได้รสชาติอะไรนอกจากน้ำผึ้งอะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดี มันดีจนต้องเลียนิ้วเลย ตอนนี้มีน้ำผึ้งเยอะมากกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด แล้วใครต่อ ฉันเอง เอาล่ะก่อนอื่นราดน้ำผึ้งบนแพนเค้กสักหน่อย โอ้น่ากินจังเลย ฉันคิดว่าเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า พอแล้วตอนนี้ก็มาลองกัน เฮ้ยทำไมไม่หลุดออกมา โอ้แปลกจังเลย ช่างเถอะงั้นกินแบบนี้ก็ได้ นี่มันอร่อยมากๆฉันรักแพนเค้ก สาวๆทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ นี่มันไม่เสร็จแล้วก็อะไรกันบรรยาย โอ้ฉันเอาจานออกไปไม่ได้ฉันติดอะพอน้ำผึ้งทำไง โอ๊ยเหมือนจะหลุดแล้ว ค่อยยังชั่วฉันไม่เอาหน้าเข้าใกล้จะตลอดชีวิตเลย ทีน่าตอนนี้เธอ ใช่ฉันเอง ตอนนี้มาเพลิดเพลินกับแพนเค้กแสนอร่อยกันเลย น้ำผึ้งขวดนี้ไม่เหมาะกับแพนเค้กชิ้นของฉันแต่ก็ช่างเถอะดีกว่าไม่มี งั้นก็เทลงไปเลย อะไรแค่นี้เองเหรอหมดแล้ว ช่างเถอะจะลองทำมันให้ทั่วแพนเค้กของฉันด้วยลูกกลิ้ง ทีนี้ก็มาลองกัน ได้เวลาแล้ว เอาแล้วจะกินได้ยังไงอะ จริงด้วย เอามาวางบนแท่งวางเค้กแล้วก็หมุนแบบนี้ ตอนนี้ก็ลองกินดูมันกินได้ง่ายเหมือนเดิมเลย เอ้ยระวังด้วยสิ สาวๆพวกเธอพูดถูกแพนเค้กมันอร่อยจริงๆและยิ่งกินกับน้ำผึ้งยิ่งอร่อยมากๆฉันกินหมดแล้ว แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นกันนะ
โอ้ว้าวมากินเบอร์เกอร์กันเถอะ แต่ว่าเล็กขนาดนี้จะกินยังไงอะ มันเล็กเท่ากับนิ้วของฉันเลย ส่วนฉันโชคดีกว่า ฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดปกติ
Wow.
โอ้โห ส่วนฉันโชคดีที่สุดเลย ไม่ใช่แค่เบอร์เกอร์ธรรมดา แต่เป็นราชาแห่งเบอร์เกอร์ สาวๆอย่าแม้แต่จะมองนะเป็นของฉันคนเดียว และก็ของฉันคนเดียวอลิสกินได้แล้วเจ้าตัวจิ๋วของเธอนะ ก็ได้ฉันมีทางเลือกแล้ว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำเบอร์เกอร์เล็กๆด้วยวัตถุดิบเล็กๆแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
หืม
จริงด้วย เราต้องทำให้มันอร่อยที่สุด โดยซอสมะเขือเทศนิดหน่อย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว อร่อยดีแต่ว่ามันน้อยมากบริตนี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลยฉันกำลังหิวอยู่พอดี ดูเบอร์เกอร์ชิ้นนี้สิ มันใหญ่แล้วก็ชุ่มฉ่ำมาก ฉันอยากกินมันให้เร็วที่สุดเลย โอ้ใช่ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่ได้กินอะไรอร่อยเท่านี้มันนานแล้ว แต่ว่ามันเยอะมากจนมือเลอะเลย แต่ไม่เป็นปัญหา นี่มันเจ๋งไปเลยโอกาสของฉัน อ้อม อะไร ให้ตายน่าจะแบ่งเพื่อนบ้างสิ หยุดเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่แค่ขี้งกนะหน้าฉันยังเลอะด้วยนี่ ฮะ อิ่มจังเลย มาเบล เหลือแค่เธอคนเดียวแล้ว เอาล่ะ จะกินยังไงดีนะ มันใหญ่มากจนกัดไม่ได้แน่ๆ ทางเลือกเดียวคือต้องหั่นมันเป็นชิ้นๆ ด้วยมีด แบบนี้หั่นลงไปเลย มันเหมือนกับฉันกำลังกินเค้กไม่ใช่แค่เบอร์เกอร์เท่านั้น และกลิ่นก็หอมยั่วยวน ได้เวลาลองแล้ว เธอมีเยอะมากเลย ให้ทุกคนกินด้วยนะ ไม่มีทางหรอกตะกล้าเอ้ย แต่ไม่เป็นไร มาดูกันว่าเธอจะชอบเบอร์เกอร์กับซอสพริกตาบาสโกไหม แปลกจังเลยเมื่อกี้ใครอะเธอติดกับง่ายจริงๆ พร้อมแล้ว บางทีฉันคิดไปเองมั้ง ช่างเถอะ มากินเบอร์เกอร์ต่อดีกว่า โอ้ เออมันเกิดอะไรขึ้นนะ เผ็ดจังเผ็ดจังเลย เออไม่นะ นี่มันสนุกจริงๆ มาเบลเธอสามารถพ่นลมหายใจเป็นไฟได้ และยังเผาเบอร์เกอร์ของตัวเองด้วยนะ นี่มันตลกตรงไหนอะตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว ฉันชอบกินกล้วย มันไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้นนะ แต่ยังเล่นสนุกได้อีกด้วย ดูสิ เหมือนหนวดเลย ส่วนฉันได้กล้วยยักษ์ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ฉันได้อันเล็กมากอะมองไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นขยายด้วยซ้ำแต่ใครสนล่ะว่ากล้วยมันขนาดแค่ไหน ของฉันมีเปลือกเล็กนิดเดียว และสิ่งสำคัญคือรสชาติของมัน เอาล่ะมาลองเจ้าจิ๋วกันเถอะ อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
Wow.
โอ้กลิ่นหอมมากเลย วิเศษ นี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สุดยอดไปเลย มาเบลรีบกินเร็วๆแล้วจะติดใจนะ ฉันไม่สงสัยเลย ฉันอยากกินกล้วยให้เร็วที่สุดมากๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่น ฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไป แต่ว่ายังไม่หมดนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ในทุกชิ้นของกล้วย และต่อไปก็ เราต้องปิ้งมาร์ชเมลโล่เพื่อให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ด้วยการปิ้งแบบนี้มันสมบูรณ์แบบมาก เรียบร้อยคิดว่าได้แล้ว และจากนั้นเราสามารถวางกล้วยอีกชิ้นไว้บนด้านบนได้ และมันจะกลายเป็นมินิเบอร์เกอร์ที่ทำมาจากกล้วยและมาร์ชเมลโล่แค่ฟังดูก็อร่อยแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ใช่ ฉันมีความสุขจัง ไม่ได้กินอะไรอร่อยเท่านี้มานานแล้ว สมบูรณ์แบบมาก มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว ฉันกินหมดแล้ว อลิสเหลือแค่เธอกับกล้วยยักษ์ของเธอแล้วนะ เออใช่ในที่สุด ก่อนอื่น ฉันต้องกำจัดเปลือกออก เพราะว่ามันกินไม่ได้ และฉันไม่ต้องการมันแน่นอน ต่อไปต้องทำให้กล้วยของฉันอร่อยยิ่งขึ้น ด้วยน้ำเชื่อมแสนอร่อยที่หลากหลาย ดูนั่นสิมันน่ากินแค่ไหน ต่อไปเป็นสีฟ้ารสบลูเบอร์รี่ แต่ว่าเหลืออีกอันนึงนะ ใส่ลงไปเลยช็อกโกแลต เท่านี้เราก็ได้3สีแล้ว แบบนี้ ตอนนี้เราก็กินได้แล้ว ฉันมีความสุขจังเลยคำแรกกินสีฟ้า ต่อไปก็สีชมพู และต่อไปอันสุดท้ายช็อกโกแลต สาวๆ นี่มันอร่อยเกินบรรยาย น่าเสียดายที่พวกเธอไม่ได้ลองนะ เราไม่ได้อยากลองสักหน่อยอะเธอควรได้เห็นหน้าตัวเองก่อนนะ เธอดูประหลาดมาก พวกเธอแค่อิจฉาฉันนะ แต่ว่าฉันกินเหนื่อยแล้ว ฉันคิดว่าฉันกินเยอะไปหน่อยอะแต่ว่ามันเจ๋งดี ใช่แล้ว เจ๋งจัง โอ้ว้าวคุกกี้เสี่ยงทาย ใช่แล้วฉันไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ส่วนมาเบลได้เจ้าจิ๋ว ใช่แล้วชีวิตไม่ยุติธรรมแต่อาจจะได้โชคก็ได้นะ มันน่ารักดีมันลองกัน โอ้มีบางอย่างอยู่ข้างในอะ มันคืออะไรกัน ฉันอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ สนิเกอร์สเหรอหมายความว่าอย่างไงอะ สาวๆว่าไงบ้างฉันก็ไม่รู้สิ มองไม่เห็นอะไรเลยไม่เข้าใจด้วย สงสัยจัง โอ้ นั่นไงคำทำนายเป็นจริงแล้ว เห็นไหมล่ะสนิเกอร์บนกระดาษ และตอนนี้ฉันก็ได้สนิเกอร์ของจริงฟังนะเห็นไหมฉันชอบคำทำนายแบบนี้มากไม่ได้แค่กินคุกกี้เท่านั้นแต่ยังได้กินช็อกโกแลตแท่งโปรดด้วย อร่อยจังเลยอลิสตาเธอแล้ว แน่นอนอยากรู้จังว่าอะไรรอฉันอยู่ โอ้แต่ว่าจะกัดคุกกี้ได้ยังไงอะ ก็ได้ฉันไม่ยอมแพ้แน่นอน เอาละ ได้ผล และนี่กระดาษของฉัน มาดูกันว่ามีอะไร โอ้โห เจ๋งไปเลย ลูกกวาดสกิทเทิลส์ทั้งห่อ ฉันไม่ปฏิเสธเซอร์ไพรส์แบบนี้อย่างแน่นอน อะไรอ่ะแค่นี้เองเหรอลูกกวาดอันเดียวเนี่ยนะ เอาไม่ฉันคิดผิด มีขนมมากมายรอฉันอยู่ เยอะมากๆโอ้ใช่แล้วสกิทเทิลส์เต็มไปหมดเลยทั้งหมดเป็นของฉันเจ๋ง ฉันมีความสุขจังเลย แต่ทำไมเป็นแค่ของเธอล่ะ มันมีพอสำหรับทุกคนเลยนะ โอ้อลิสนั่นอะไรอยู่บนหน้าเธอ ไม่ล่ะฉันไม่กินขนมพวกนี้ดีกว่า ฉันไม่อยากป่วยเป็นไข้สกิทเทิลส์ที่หลังอะ ใช่ฉันคิดว่าไม่กินดีกว่านะตอนนี้ได้เวลาจัดการคุกกี้เสี่ยงทายของฉันแล้ว แต่ว่าทำยังไงล่ะมันไม่ได้ผลนะฉันต้องการกำลังเสริม ฉันรู้แล้วว่าได้อะไรขอยังไงล่ะจัดการได้แน่นอน โอ้ใช่ในที่สุดฉันก็เจอสิ่งที่รอฉันอยู่ หวังว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยกว่าของที่สาวๆได้นะ โอ้เย่ นี่มันคือนูเทลล่าฉันชอบมันมากๆเฉพาะรสเบอร์รี่แบบนี้ แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันรออยู่ โอ้ไม่นะฉันไม่คิดเลยมันจะถูกราดลงมาใส่ฉันนะ โอ้ใช่แล้วสกิทเทิลส์บนหน้ายังไม่สยองเท่านี้เลยอะใช่ไหมะ ก็ใช่แต่ทำยังไงได้ล่ะแต่ว่าตอนนี้ฉันสามารถกินคุกกี้จิ้มนูเทลล่าได้ด้วย ฉันคิดว่านี่แหละความสุขฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว อร่อยจังเลย